ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเหมือนขี่ช้างเลยอ่ะขี่ช้างอะค่ะโอ้โอ้สดชื่นควายจังเลยเราต้องดูควายน้ำมันแรงเลยนะเฮ้ยตรงนี้เลย
เอาเอาไม่ช่วยนะ
โอ้อันนี้ปลาอะไรคะ
ขอบคุณครับ
นี่ได้แล้วได้แล้ว
โอ้โห นี่มันเรียกว่าขว้างทิ้ง
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ทริปใหม่ทริปนี้มีชื่อว่าสิบวันยังไงยังไงเที่ยวเชียงใหม่หน้าฝนทริปนี้เองจะเน้นไปเที่ยวแบบธรรมชาติชมป่าชมภูเขาสูดไอหมอกค่ำไหนนอนนั่นอาจจะกางเต็นท์นอนนอนโฮมสเตย์ตอนเนี้ยโอปอถึงเชียงใหม่แล้วเดินทางมาประมาณแปดร้อยกว่าโลไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูเพราะว่าโอปอรับตลอดทางเลยที่แรกที่เองจะไปกันในวันนี้ก็คือบ้านเพราะรักโฮมสเตย์อยู่ในตำบลเมืองคองอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เจ้าก็นั่นก็จะมีกิจกรรมให้เองใกล้ชิดธรรมชาติมีเดินป่ามีหาปลามีล่องห่วงยางบรรยากาศจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามชมด้วยจ้ะตอนนี้เดินทางกันก่อนจ้าถนนแบบค่อนข้างที่จะคดเคี้ยวแล้วก็เป็นไงตะกอง
ชันมาก
ชันชันมากตะกองบอกว่า
ชัน ขึ้นมาแบบใกล้ๆยอดเขาแบบ
เอออ๋อบรรยากาศแบบสดชื่นมากเย็นข้างนอกเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ โอ้นะเฮ้ย
โอ้นี่ศาลพระภูมินะ
เดี๋ยวน้ำไหลมาลงมาจากเขานี่นี่นี่หยุดตัวก่อนหยุดตัวก่อน น้ำไหลลงมาจากรูตรงนั้นอ่ะก็เป็นเขาอ่ะสาธุลูกหลานเดินทางปลอดภัยเด้อเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง นี่เนาะบรรยากาศก็เป็นอย่างงี้ลมลื่นมากโหอยากให้เห็นทางนี่เป็นอย่างงี้ทางเป็นอย่างงี้โอ้ โอ้โห ทางเป็นไส้หมูกันเลยทีเดียวโอ้ยเย็นไม่ต้องเปิดแอร์เลยแป๊บหนึ่งเด้อไม่รู้ว่าเมื่อกี้ที่ถ่ายมาทางมดอะกล้องหนาใช้ได้ไหมเหมือนกล้องมันมีปัญหาต้องกลับไปดูไฟล์ว่ากล้องหนาเมื่อกี้ได้ไหม เมื่อกี้นี่กล้องหนาถ่ายไม่ทันเกือบชนกันเขาบีบแต่มาได้ยินแหละแต่ว่าพอได้ยินปุ๊บมันถึงปั๊บเลยอะแบบปิดปั๊บแบบ โอ้ยหัวใจจะวายเฮ้ยขี่ช้างข้างหลังนั่นใช่ไหมเหมือนขี่ช้างเลยอะขี่ช้างอะค่ะ
เมืองคองมันเหมือนอยู่กลางภูเขา
ใช่เหมือนเหมือนอยู่ในแอ่งกลางอะธรรมชาติอากาศดีมากอะโอ้เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย ตลอดเลยแทบจะต้องบีบแตรทุกโค้งอะ โยโยโอ้โหโค้งนี่โอ้
เออ
โห เฮ้ยน้ำตก
ฮะ
น้ำตกน้อยๆน้ำตกนี่ จอดตรงนี้เลยไหมจะติดลมไหมไปดูไปดูเป็นน้ำไหลผ่านอะไม่ใช่น้ำตกหรอกเป็นแบบน้ำไหลผ่านอะว่า โอ้ ก็สดชื่นอะ นั่นตรงนั้นตรงนั้นลงไปได้ เฮ้ยขอสัมผัสน้ำสักนิดนึงได้ไหมโอ้โหดูทาง เฮ้ยมันเป็นทางไปได้นะเนี่ย โอ้เดี๋ยวมาดูต้นน้ำตรงนี้ก่อน โอ้ ขอไปสัมผัสน้ำจากนี้เถอะ อุ้ยผีเสื้อเต็มเลยอ่ะ โอ้น้ำโคตรใสอ่ะ ว้าวจับน้ำจับน้ำ โอ้โหเย็นเจี๊ยบเลย โอ้ โอ้ยสดชื่น จับน้ำหน่อยไหมตะกอน <laughs> จะได้สดชื่นเย็นมาก น้ำเย็นเจี๊ยบเลย ไป เดินทางกันต่อเดี๋ยวจะค่ำ อึ๊บ ไปเดินทางกันต่อโอ้น้ำเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะอยากเล่นน้ำเลยอ่ะ อีกสิบสี่กิโล
กิโล โอ้โห
สิบสี่กิโลแบบเนี้ยเฮ้ยจริงๆว่ะพอได้กินขี่ช้างว่ะ
เออกินขี้ช้างว่ะ
กินขี่ช้างชัดเจนมากใช่ไหมชัวร์เลย
ชัดชัดเลย
เห็นแล้วเห็นทุ่งนาแล้ว โอ้ ได้กินต้นเขาด้วยอ่ะมันมีลำธารซ้ายขวาเลยอ่ะขนาบสองข้างเลยอ่ะตลอดทางเลยนี่ก็เขาอู้ ซ้ายขวาเป็นเขาหมดเลย อุ้ยอุ้ยบรรยากาศโคตรดีอ่ะ
ดูบ้านเขา สะพานข้ามลำธาร
เออสะพานข้ามลำธารไปแล้วก็ไปเราก็ปลูกเขาเนาะเออทางไหนนู่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> บรรยากาศดีเนาะบ้านอยู่นี่นะครับ โอ
อยู่ข้างบ้นเหรอคะโอ้
โอ้ผมมาแอลมาแอลครับจะไป
โฮมสเตย์บ้านพลักอะค่ะ
มาพอรักครับผม
ค่ะ
มาแอลครับมาแอลเนาะ
มาจากโคราชเลยค่ะ
มาจาก โคราชครับ ครับผมครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้บ้านอยู่ข้างบนเฮ้ยทำไมเราไม่ขอไปแอวบ้านเขาอะโอ้อยากเล่นน้ำแท้
แบบ
วันนี้ต้องได้เล่นน้ำจะไปถึงค่ำไหมไม่รู้นะโอ้แถวนี้บรรยากาศโคตรดีอะ ไร่ข้าวโพดเฮ้ยเขาเขาเริ่มออกรวงแล้วอะ เฮ้ยควายเผือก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 ดูก่อนดูก่อนเออน่ารัก
สวัสดี
เออบ๊ายบายเฮ้ยโคตรน่ารักเลยตัวน้อยอ่ะอ๋อนั่นไง บ้านพอรักขวามือเฮ้ยสม
ฮะ
ไร่สมโอ้ยอยากมาดูอ่ะขวามือก็สม
เออเต็มเลย
ไม่ใช่มะนาวด้วยจ้ะนั่นต้นเตี้ยมากถึงแล้วนี่ซ้ายมือบ้านพระรักโฮมสเตย์โอปอก็เพิ่งมาครั้งแรกเลยจ้ะก็จะตื่นเต้นหน่อยๆเราเองขึ้นไปข้างบนน่าจะมองเห็นวิวสวยมาก
คุณมาถึงแล้ว
ไปเข้าไปข้างในกัน ไป บรรยากาศดีมากวิว สวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้เป็นชื่อคุณนุชเนาะเป็น
ใช่ค่ะใช่
เจ้าของที่นี่เนาะ
ค่ะเป็นเรื่องของ
แล้วคุณแม่อยู่ไหมคะ
แม่วันนี้พรุ่งนี้วันพระแม่ไปทำขนมพ่อจะไปวัดพรุ่งนี้อยู่ที่บ้าน
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะเดี๋ยวขอดูที่พัก
ได้ค่ะได้
ราคายังไงบ้างคะ เผื่อใครมา
ราคาที่พักคนละสามร้อยห้าสิบบาทค่ะแล้วมีอาหารเช้าให้แล้วก็มีกาแฟขนมปังอันเนี้ยฟรี
สาม ร้อยห้าสิบบาทมีอาหารเช้าด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วอาหารเย็นนี่
เป็นข้าวต้ม อาหารเย็นแล้วแต่ลูกค้าสมมติว่าจะซื้อมาทำที่นี่เองแบบหมูกระทะหรือว่าอะไรยังไงก็ได้แต่ถ้าสมมติว่าจะเอาอาหารเย็นต้องบอกเราล่วงหน้าคนละห้าร้อยบาทมีอาหารเช้าเย็น
อ๋ออันอันอันนี้ถือว่าบอกล่วงหน้าได้ไหมคะเนี่ยอาหารเย็น ให้ดูบรรยากาศนิดนึงให้ดูบรรยากาศนิดนึง
ด้านหน้า
ว้าว
อันนี้ตอนช่วงบ่ายๆนี่คือมันจะแดดมาส่องเข้ามานี่
อืมโอ้อย่างนี้เรารอดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้
ค่ะ
ว้าวอันนั้นเป็นแม่น้ำอะไรคะ
อันนั้นน้ำแตงค่ะอันนี้น้ำคลอง
เห็นบอกว่าที่นี่มีหว่านแห
ใช่เดี๋ยวเราจะพาไปหว่านแห
ครั้งแรกในครั้งแรกในชีวิตที่โอปอจะหว่านแหคุณนุชจะต้องปวดหัวนะเพราะโอปอสอนยากมากโอเคไป
เออบอกก่อนนะ
ลองดูค่ะ
เดี๋ยวไปดูห้องกันเนาะเผื่อใครอยากตามมาจะได้ดูเป็นคร่าว
อันนี้จะเป็นห้องเล็กนะคะห้องเล็กก็สองคนใช่ค่ะ
ๆห้องเล็กโอเคห้องสองคน โอ้ที่นอนหวานแหววอ่ะขอดูข้างในนิดนึง
นี่ประมาณนี้
อืม
ประมาณนี้ค่ะมีมีพัดลมเนาะไม่ได้มีแอร์เพราะว่าที่นี่กลางคืนจะค่อนข้างเย็น
ชอบมีมุ้ง
อืม
อากาศเย็น
ข้างบนนี่คือเป็นเป็นห้องน้ำข้างนอกห้องน้ำก็จะอยู่ข้างนอกแบบนี้ค่ะ
อ๋อห้องน้ำอยู่นี่เลยอุ้ยห้องน้ำน่ารักอ่ะแต่ยังน่ารักเลยอ่ะ
สบายโอ้ดี
มีเครื่องทำน้ำอุ่น
แต่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเพราะว่าแปลว่าหนาวใช่ไหมคะประมาณเดือนไหนคะที่ข้าวจะแบบเป็นสีเหลืองอ่ะ
อันเนี้ยประมาณปลายปลายตุลาเลย
ไปปลายตุลา
อันนี้ตอนเย็นๆถ้าเราไปเดินเที่ยวก็ได้นะคะเพราะว่าข้าวตรงแถวฝั่งโน้นนะคือมันเริ่มออกรวง
อุ้ยมีแมวด้วยอุ้ยน้ำผึ้งน้ำผึ้งเดือนห้าไหมคะเนี่ย
อ่ะ ติดแล้ว พร้อมยัง
ไปพร้อมแล้วจ้ะคุณนุชจะพาไปหว่านแหแล้วจะบอกว่าโอปอสอนยากมากเลยหว่านแหเนี่ย โอ้ดูอุปกรณ์ แค่ทายกก็ไม่คือแล้ว ดูวิว แถวนี้เขาจะมีเขตที่แบบจับปลาได้แล้วก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันจะมีเขตอนุรักษ์
อืมแถวนี้เขาจะมีเขตอนุรักษ์ด้วยว่าจับได้ตรงไหนจับได้จับไม่ได้ส่วนใหญ่ชาวบ้านแถวนี้เขาทำอาชีพอะไรคะ
ส่วนใหญ่เขาทำนากัน
อืมทำนา ถ้าจะมาหาเห็ดนี่ต้องมาช่วงเดือนไหนคะ
พฤษภาควาย
ควายดึงเลย
เราต้องดูควาย
สวยงามมาก เราต้องดูควายโอ้น้ำเย็นเจี๊ยบมาก
ใช่เรา
โอ้
ค่ะ
เย็นไหมโอ้ เฮ้ยน้ำมันแรงอยู่นะเฮ้ยตรงนี้ลึก
เอาเอาไม่ช่วยนะ
ไม่ต้องช่วยนะ เย
โม่
้
ซูโม่นี่
สนุกสนุกกับเราอีก
อันนี้เราจะได้กินข้าวเย็นกันหรือเปล่า
เราจะได้กินข้าวเย็นหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้ ปลามันจะหายากเพราะว่าน้ำมันจะค่อนข้างแรง
อ๋อถ้าถ้าน้ำแรงคือคือจะไม่ค่อยได้ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะไม่ค่อยได้
คะ
ได้แล้วหนึ่งตัว
ปลาหิน
หนึ่งสอง
เด็ดเด็ด สวย
คุณนุชบอกว่าไม่รู้ว่าคืนวันนี้เราจะได้กินข้าวหรือเปล่า อ๋อทางนี้
แล้วพอละค่ะแล้วคนที่เหลือเราก็เอาอันนิ้วชี้ตรงนี้เกี่ยวตรงนี้ไว้
คือไม่
เชียงคือเชียงคือ
หนึ่งสอง
โอ้ เฮ้ยทำไมทิ้งไปทั้งอันอย่างนั้นน่ะทำไมมันไม่แตกเลยอ่ะโอ้
เฮ้ยมันไม่แตกมันอาจจะได้ก็ได้
ดูซิได้ไหม
ไม่ได้เหรอ
โอ้โหเต็มเลยโอ้โห
เย้ ไม่ได้เลย
เอาใหม่เอาใหม่น้ำตื้นๆดีกว่าเมื่อกี้ปอโยนไปลึกเลย
อย่างเงี้ย
ไม่ใช่เกี่ยว
อ๋อต้องหันมาทางนี้ต้องหันมาทางนี้
นู่นฝั่งนั้นเขาได้ปลากัน
โอ้
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อันนั้นเขาตกเบ็ด
อ๋อตกเบ็ด
ตกเบ็ดตกเบ็ด
อะไรนะตกเบ็ดแล้ว
อ่ะหาปอวานด้วยนะ
หนึ่งสอง
โอ้ได้กินแน่นอน
อายก็จริงๆเลย
ไปเอาตัวนั้นมาทำท่าว่าได้แล้ว
ได้แต่หินน่ะ
ถ้าไม่ได้ปลาวันนี้ปอไม่ต้องกลับ
ส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรคะแถวนี้
ถ้าสมมติว่าเราตกเบ็ดเนี่ยจะได้ปลาตัวใหญ่ๆนะแต่ว่าที่นี่ก็จะเป็นปลาปลาเพียงขาวไม่ก็ปลามอนถ้าสมมติว่าเรา เราทอดแห
ก็อยากกินปลามอนไปมาก็ต้องได้กินปลามอนอ่ะใช่ไหมแถวนี้ต้องต้องได้กินปลามอน
ใช่ เรียงเนี่ย ตัวนี้ใส่ข้องไม่ได้
ไอ้คุณยกให้ดูโอ้อันนี้ปลาอะไรคะ
ปลาปุงครับ
ฮะ
ปลาปุงครับ
ปลาปุง
ที่เรียกว่าปลาพุงถ้าสมมติว่าทอดแหมันจะไม่ค่อยได้เราต้องตกเบ็ด
อืม
ห้าคนเราไม่ลง โอ้ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่เนาะ
ปลาปุงปลาปุง
อันนี้คือปลาธรรมชาติไง
ปลาปุง
มีเฉพาะแถบนี้ไหมครับหรือว่ามี
มันมันก็มีมีมีทั่วไปอะค่ะ
ปลา
แต่
อืม
ปุง
ว่า เคยเห็นเขาได้ตัวใหญ่กว่านี้
ใช่ไหมฮะ
อืม
อันนี้อันนี้ประมาณหนักเท่าไหร่ครับ
กิโล
โลกว่าเนาะโลกว่าโลกว่า
โลกว่า โอ้ถ้าพอได้อย่างงี้ดีใจตายเลยอะ
อันนี้ถ้าติดแหคงขาดหมดเลย
<laughs>
เพราะว่าใหญ่มาก
แห
ใช่ใช่
แหไม่มีทางได้ใช่ไหมโอ้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ตกเบ็ดก็ไม่เป็นหว่านแหก็ไม่รอด
ปลาแบบนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปทำเมนูคือลาบลาบปากเพราะว่าถ้าเรากินแบบแกงหรือว่าอะไรเงี้ยกล้างมันจะเยอะ
อืม
อ๋อก้างเยอะด้วย
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าสมมติอย่างปลาเล็กๆที่เราทอดแหคือเอาไปทอดกรอบ ได้ เหมือนปลาปลาเป็นมอนเลย
อ่ะพออดข้าวแน่นอนเย็นนี้ดูท่าทางแล้ว
<laughs> ถอดใจยัง
ยัง
เอาอีกทีนึงอ่ะอีกทีนึง
จำได้นะแต่ว่าหวานไปมันไม่แตกอ่ะ
เนี่ย
โอ้โหนี่มันเรียกว่าขว้างทิ้ง
ยอมอดข้าวก็ได้
ไป อดไม่ต้องกินปลาวันนี้
คุณนุชจะพิสูจน์ให้ดูว่า ในนี้มีปลาจริงๆ
แล้วอย่างนี้เราก็สามารถล่องห่วงยางได้นะ
เองไปล่องห่วงยางเลยละ
บ้านที่ไม่มีปลา
คุณนุชบอกว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าที่นี่ไม่มีปลานะ นี่ได้แล้วได้แล้ว ว้าวโอ้ที่ใส่ที่ใส่
นี่ นี่จริงๆมันก็ได้จริงๆมันไม่ตาย
เดี๋ยวปอทำหลุดนะ นี่ได้แล้ว อุ้ยอุ้ย
ช่วงนี้ถ้าช่วงนี้ถ้ามันได้มันก็จะได้เป็นปลาแบบ
อืมอันนี้อันนี้ปลาอะไรคะปลาตะเพียนขาว เอ๊ะ
เนี่ยสมมติเราหน้าแรงๆถ้าเราไปเอาปลาหมอเราต้องพลิกหินแบบนี้เวลาเรา
อ๋อพริกหินเอา
ใช่ค่ะเพราะว่ามันอยู่ใต้หิน
อืมสรุปว่าได้หนึ่งตัว <laughs> โอ้ประวัติแล้ว ข้างบนแม่กำลังทำอยู่
เพราะว่าจริงๆแล้วคือมันทอดแล้วก็เอาไปทำอาหารได้ค่ะแต่ว่า คือ ไม่มีเวลาเนาะ
ใช่มันมันจะมันจะค่ำแล้ว
พอมีเวลา
โอ้ทำอะไรคะแม่ คั่วบุก อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอชม อ่ะ แม่ทำกับข้าว เดี๋ยวเราไปล่องห่วงยางแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมา ไป